เรื่อง พบพานหนึ่งเดือนก่อนลาจาก สวัสดีครับ ผมชื่อนายวุฒิภัทร เดชประทุม ม.ห้าทับสี่ เลขที่ ยี่สิบสอง นี่เป็นผลงานแอนิเมชันของผม พบพานหนึ่งเดือนก่อนลาจาก ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับความสนุกในการรับชมนะครับ งั้นไปดูกันเลย นี่นี่ส่งมาทางนี้ ส่งมาเลย ส่งมาเลย ฮ่าฮ่า เอานี่ รับด้วยนะ ดูเหมือนเราต้องไปแล้วล่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะ สิบปีต่อมา อ๋อ ตรงนั้นมีกระท่อมนี่นะ ไปหลบฝนดีกว่า ฮ่า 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 นึกว่าจะเปียกซะแล้วฮะ อ้าว ว่าไงเพื่อน สบายดีไหม ฮะ นายนี่ ไม่ได้เจอกันตั้งสิบปีเลยนะ เราสบายดี นายล่ะ
เวลาผ่านไป
ฮะฮะ งั้นเหรอ นายใช้ชีวิตมาที่ต่างจังหวัดสินะ ก็ประมาณนั่นแหละ ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง สนุกมากไหม ได้เจอเพื่อนเยอะไหม แล้วสถานที่รอบข้างเป็นยังไงบ้างล่ะ มีหลายเรื่องเลยล่ะที่อยากรู้นะ ถ้าให้พูดตามความจริงนะ ที่นั่นก็ไม่ดีหรอก มีทั้งคนเสพยา สูบบุหรี่เป็นว่าเล่นเลยนะ ถ้านายจะไปนะ ก็ระวังตัวด้วยนะ เราเตือนด้วยความหวังดีนะเพื่อน ลาก่อนนะเพื่อนของฉัน ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย